สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข้อมูลอัปเดตอยู่ประมาณ 3 เรื่องค่ะ เริ่มจากแบรนด์ Ranking Girl Group ก็คือการจัดอันดับชื่อเสียงของศิลปิน และความนิยมของศิลปินค่ะ ซึ่งจะนับเป็นรายเดือนนั่นเองค่ะ โดยแบรนด์ Ranking Girl Group ประจำเดือนกรกฎาคมในปี 2022 นี้ อันดับ 1 ได้แก่วง BLACKPINK ค่ะ ผลวิเคราะห์ของ keyword ที่สูงสุดของเดือนนี้ก็คือคำว่านางแบบ comeback ทะลุทะลวง และที่อยู่ในคำหลักเลยก็คือลิซ่า Instagram Fashion Show ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สาวๆ เก่งมากเลยค่ะ ไม่ได้ comeback นาน แต่ก็ยังมีเรื่องให้พูดถึงอยู่ตลอดเลยค่ะ อีกเรื่องนะคะเป็นเรื่องของคุณบาบินที่ไม่ยอมให้พวกเรา move on จากงาน Bvlgari ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ลิซ่าลงรูปและสตอรี่ย้อนหลังในเซ็ตชุดทอง ที่ไปรอดูหอไอเฟลในตอนกลางคืนใน IG เมื่อวานนี้เองค่ะ และลิซ่ายังมีการเช็คอินย้อนหลังที่โรงแรม Bvlgari Hotel Paris ค่ะ หลังจากนั้นไม่นาน คุณบาบิน CEO แบรนด์ Bvlgari หรือที่แฟนคลับเรียกว่าพ่อบาบินค่ะ มาอัพ IG ขอบคุณลิซ่าสำหรับการค้นพบ Bvlgari Hotel Paris ค่ะ พร้อมรูปบรรยากาศสวยๆของโรงแรม พร้อมบอกอีกว่าเราอดใจไม่ไหวที่จะได้พบคุณที่นั่นอีกครั้ง พร้อมพิมพ์ขอบคุณ 4 ภาษากันเลยทีเดียวค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ พ่อบาบินต้องปลื้มลิซ่าขนาดไหน ถึงขั้นที่มาลงสตอรี่พร้อมกับใส่เพลงลาลิสาด้วยค่ะ ไม่ยอมให้แฟนคลับ move on จากงานดินเนอร์ชุดเหลืองเลยจริงๆค่ะ เหมือนพ่อภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆ ให้ feel ลูกรักเลยค่ะ และยังคงวนเวียนกับงาน Bvlgari ค่ะทุกคน มีท่านหนึ่งที่เคยร่วมงานกับลิซ่าค่ะ เขามาพูดถึงลิซ่าในสตอรี่ IG ซึ่งเขานะคะได้รับเชิญไปงาน Bvlgari ด้วย เขาเล่าถึงเหตุการณ์ย้อนหลัง เมื่อลิซ่าไปงาน Bvlgari ในชุดสีเหลืองครั้งนั้น และยังพิมพ์ข้อความเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อลิซ่า พร้อมกับชมความเป็นมืออาชีพของลิซ่าไว้ว่า มันยอดเยี่ยมมากที่ได้ร่วมงานกับลิซ่า เราถ่ายทำที่โรงแรมของเธอที่พักของเธอ เธอน่ารักมาก สุภาพสุดๆ เราได้รับทุกอย่างตั้งแต่ถ่ายครั้งแรกค่ะ ดังนั้นเธอจึงเป็นมืออาชีพที่แท้จริง แม้งานจะผ่านมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคนพูดถึงอยู่ตลอดเลยค่ะ ลิซ่านี่ร่วมงานกับใครเขาก็รักแล้วก็เอ็นดู และถูกพูดถึงอยู่ตลอดเลยค่ะ คุณคนนี้นะคะยังเป็นคนที่ปล่อยคลิปงานเบื้องหลังแฟชั่นโชว์ Celine ของลิซ่าด้วยค่ะ ซึ่งแอดเคยพูดถึงอยู่เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เขามีคลิปในโทรศัพท์เยอะมากเลยค่ะในงาน Celine และเขาบอกว่าเขาจะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆค่ะ